รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
สองสี่เก้าสี่
สองสี่เก้าสี่ เจ็ดสิบสามปีแม่เจ้า ความพิเศษของเส้นที่ร้านนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงอะครับ
ก็เหนียวนุ่มนะเพราะว่ามันเป็นเป็นไข่หมด
คลับอร่อยวันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาปักหมุดจุดอร่อยกันถึงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เมืองแห่งอาหารการกินที่รวบรวมความอร่อยระดับตำนานไว้ที่นี่
อันนี้งาดำไข่อย่างเดียวกับงาดำครับ
และชวนไปดื่มด่ำบรรยากาศวิถีชีวิตอันเรียบง่ายที่บอกเลยว่าใครมาก็หลงรักเมืองนี้แน่นอนครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้มันยืนยาวมาถึงวันนี้ได้ครับเจ็ดสิบกว่าปี
ก็ลองคิดดูถ้าไม่อยู่ถึงป่านนี้ก็จบไปนานแล้วเพราะฉะนั้นต้องการันตีว่าที่เราทำเนี่ยโอเคนะ
อย่างชามนี้นี่ถือว่าเป็นต้นตำรับเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เนี่ยเจ้าแรกประเทศไทยละเนี่ย
เจ้าแรกประเทศไทย
เจ้าแรกเลยเงงาดำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินกับผมนนท์ชานนท์ ริกุล สุรกานนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานครับเรามาปักหมุดจุดอร่อยกันนะฮะที่ร้านหมานเส้งหลุงครับอยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับบรรยากาศวันนี้นี่ฝนตกค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรครับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาอะไรร้อนๆชิมนะครับเขาว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยครับเป็นร้านบะหมี่เก่าแก่ระดับตำนานของที่นี่เลยนะครับแล้วเขาทำเส้นเองด้วยนะครับเป็นสูตรเก่าแก่แบบรุ่นสู่รุ่นนะครับผมเชื่อว่าวันนี้บะหมี่ที่เราจะมากินต้องอร่อยไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับตามผมไปเลยครับ
อันนู้นอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าน้องนนท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ้โหได้เจอตัวจริงสักที
ค่ะ รถนี่ก็เหมือนกันแล้วนะ
อันนี้ <laughs> ป้านุ้ยครับ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
สองสี่เก้าสี่
สองสี่เก้าสี่ เจ็ดสิบสาม ปีแม่เจ้า ผมเป็นยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับ สูตรเนี่ยได้ยินมาว่าเก่าแก่ก็คือเป็นพ่อของคุณป้าอีกทีหนึ่งมาจากเมืองจีน
อ่า เป็นเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของพ่ออีกทีหนึ่งร้านเนี่ย
เป็นสูตรของเพื่อนพ่อของป้า
อ่า
แล้วถ้ามากินที่นี่ต้องกินเมนูไหนบ้างครับป้า
ก็นี่บอกแล้วต้องเลือกเดี๋ยวให้ชิม ถ้าจะบอกอันนู้นอร่อยนี่มาต้องคนที่ตัดสินคือเพราะคุณนี่แหละน้องนนท์นี่แหละ
ได้ครับ ได้เลยได้เลย
อันนี้เป็นบะหมี่งาดำงาดำล้วนไข่ล้วน
งาดำล้วนด้วยเหรอครับ
ล้วนเลยเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วแล้วอย่างนี้เราต้องทำเส้นบ่อยไหมอะครับ
ทุกวัน
ทำเส้นทุกวันเลยเหรอครับ
นี่นี่ทำเช้าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดการต้องทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหเต็มโต๊ะเลยครับป้านุ้ยครับ แนะนำหน่อยได้ไหมครับ เมนูตรงนี้เมนูอะไรบ้างอะครับ
อันนี้มันเป็นงาดำ บะหมี่งาดำนะ
ครับ
อันนี้บะหมี่ไข่ แต่อันนี้เป็นเกี๊ยว อันนี้ก็มีข้าวหมูแดงแล้วแต่เขาสั่งว่าเอาจะเอาหมูกรอบหรือจะเอาหมูแดงหรือจะเอาอะไร
อ่าครับ อันนี้ถือว่าเป็นแบบ signature เลยใช่ไหมครับ อ่ะ ผมเริ่มจากอันที่เป็น signature ก่อนนะครับ
ค่ะ
โอ้ย
ตามสะดวกตามสบาย
กลมกล่อมมากครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าเส้นที่เขาทำเองเนี่ยนะครับ จะรสชาติประมาณไหน คำนี้ได้ไหมครับ
แล้วแต่
ได้แต่แล้วแต่โอ้ขออนุญาตชิมครับ อืมได้ความรู้สึกเหมือนบะหมี่โบราณครับบะหมี่โบราณ
คนก็โบราณ
คนก็โบราณ ยังสวยอยู่เลย
เหรอ
ครับ
สงสัยสี่ห้าสิบปีก่อนแล้วมั้ง
ครับผมยังสวยคือผมว่า ผมว่าเส้นนะครับ มันมีความหนึบอะบางทีถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะแบบได้ความรู้สึกเหมือนแป้งแป้งแต่อันเนี้ยมันคือแบบมันมีไข่เยอะอะครับพอมันใส่ไข่เยอะปุ๊บอะคนกินก็จะรู้สึกแบบหุยมันแน่นอะ มันคลุกเคล้ากันกับกับตัวเครื่องต่างๆ มันเข้ากันดีมากเลยครับ ขออนุญาตต่อที่เส้นงาดำนะครับคุณป้า คลุกครับคลุกครับ เห็นผมกินแล้วรู้สึกน่ากินไหมครับ
ครับเจ้าของ ก็บอกว่าน่ากินอยู่ดีเนี่ย
อืม อันนี้ดีแปลกใหม่มากเลยกลิ่นงาดำนะครับตีคลุกเคล้าอยู่ในปากครับทุกคนโอ้ยอันนี้ประทับใจมากครับ
ขอบคุณมาก
อร่อยแบบ จ้องตาบอกว่าอร่อย
แน่ โอเคดีใจ
อร่อยครับ ข้าว ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับชิมครับ อืม มันได้ความรู้สึกเหมือนกับรู้แล้วหมูย่างเมืองตรัง นำเหนือสักหน่อยได้ไหมครับคุณป้าเกี๊ยวน้ำที่นี่อร่อยยังไงครับ
อะไรนะ ก็ลองชิมดูก่อน
โอ้ย กำลังร้อนๆเลยครับ
มันก็อย่างว่าตำราเก่า
อื
ถ้าเราไปยึดผงชูรสมันไม่ได้นะ
ม อร่อยมากแล้วไส้ข้างในคือแน่นมาก
มันเหนียว
แน่นมากครับแล้วคือแป้งแป้งเกี๊ยวบาง
บางที่สุดแล้ว
โอ้ my god สิบคะแนนเต็ม
เหรอขอบคุณมาก
อร่อยครับ
แน่ใจ
จริงครับจริงครับ
โอเคขอบคุณมาก
ต้องขอเออเดี๋ยวพี่เบิ้ลเบิ้ลเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะมากินบะหมี่นะครับที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับอย่าลืมครับต้องมาร้านนี้ร้านชื่อว่า
ร้านมันติ่งลงอยู่ ถนนเพชรเกษมตรงมาเลย
ได้ครับ
นะแล้วก็ผ่านทางนี้ไปตรังได้เลย
ต้องมากินให้ได้นะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมอาหารตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาผมกับป้านุ้ยนะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการทำเส้นกันแบบสดๆเลย
ได้ได้ค่ะได้
ที่นี่เขาทำมายังไงช่วงหน้าครับ
อันนี้งาดำใส่อย่างเดียวกับงาดำ
ช่วงหน้าเรายังอยู่กันต่อที่ร้านหมานเซ้งหลุงแต่จะพาคุณผู้ชมเดินลัดเลาะไปหลังร้านที่ป้านุ้ยเขาบอกว่าทำเส้นสดๆกันแบบวัน
เก็บไว้ข้างใน ไว้ข้างล่างเลยไว้ข้างล่างเลยอ่า
อ่าอุ้ยได้แล้ว
ต่อวันครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
<laughs> อ๋อยังไม่ได้
ให้มาข้างใน
น้ำด่างอิชิตัน ดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห
จากการเดินทางไปปักหมุดจุดอร่อยหลากหลายร้านนะครับผมรู้สึกอย่างหนึ่งครับว่าสิ่งที่ทำให้ทุกร้านมัดใจลูกค้านั้นก็คือรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยเฉพาะวัตถุดิบหลักที่ทางร้านทำเอง
อืม ผมปิ๊กเลย อืม เหนียวนุ่ม อร่อยครับ
เป็นไง บอก texture มันแตกอ่า
พี่เนื้อนุ่ม เนื้อมันนุ่มติดมัน
ติดมันนะ
หมานเซ้งลุงคือหนึ่งในร้านเหล่านั้นครับ เพราะว่ากว่าจะได้เส้นบะหมี่ที่อร่อยและแตกต่างจนมัดใจลูกค้ามายาวนานขนาดนี้ต้องแลกมาด้วยความพิถีพิถันและเคล็ดลับที่คงมาตรฐานตลอด เจ็ดสิบ ปีและเสิร์ฟกันแบบสดๆใหม่ทุกวัน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานทำเส้นบะหมี่ของร้านหมั่งเส้งหลุงนะครับผมก็คืออยู่หลังร้านนี่เองนะครับป้าครับความพิเศษของเส้นที่ร้านนี้แตกต่างจากที่อื่นยังไงอะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เหนียวนุ่มนะเพราะว่ามันเป็นเป็นไข่หมด
ครับ
นะเหนียวนุ่มแล้วคุณก็คิดตัวเองก็ที่ผ่านมามันเป็นยังไงเปรียบเทียบกันได้
ครับ
นะเดี๋ยวจะหาว่ายกย่องตัวเองมากเกินไป
ครับโอ้วันนี้ได้ได้มาเห็นแล้วก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องจักรแบบนี้ใช้เป็นแบบคนทั้งหมดเลยแต่ตอนนี้ก็พัฒนามามีเครื่องจักรมาช่วยด้วย
คนทั้งหมดเลย ว่า
เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าว่าจุดเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นทำเส้นบะหมี่เราเริ่มทำยังไงก่อนบ้างครับหนึ่งสองสามสี่
อ่าเตรียมแป้ง
เตรียมแป้ง
อ่า
แล้วก็เอามาทำอะไรต่อครับ
มันก็ ก็เนี่ยเอามาใส่เครื่องกระทืบอย่างนี้ค่ะให้มันเข้าก้อนอย่างนี้ให้มันเหนียว
อ๋อก็คือเหมือนกับผสมผสมกันให้ให้มันเป็นก้อน
อืมอืม ให้มันเป็นก้อนเสร็จแล้วก็เอามาเอากระแทกให้มันเป็นแผ่นบางๆเสร็จแล้วก็เอามาเกเครื่องเข้ามา
เป็นก้อนแป้งอย่างเงี้ยครับ ครับ เครื่องนี้คือเครื่องอะไรอะครับ
นี่ไงเครื่องสำหรับบีบความหนาความบางมันอยู่ที่เครื่องนี้
อ๋อเอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรรีดแป้งเงี้ยครับ
อ่าใช่ใช่
ขอลองดูสักนิดนึงนะพี่เวลาเปิดเครื่องมันเป็นยังไงอะครับ
มันก็ดังนะ ระวังพานะทีนี้
อ๋อ อุ้ยอย่างนี้เร็วอย่างนี้เร็วครับ
อย่างนี้ก็มันเซฟมาก
หลังจากที่เรารีดจนได้บางประมาณนี้ครับแล้วเราทำยังไงต่อครับ
เอามาเอาเครื่องตัดมาเสร็จแล้วจะตัดออกมาเป็นเส้น
อุ้ยเครื่องนี้มันคือเครื่องตัดด้วยเหรอครับอุ้ยทั้งรีดทั้งตัดเลยเหรอ
นี่ไง ก็นั่นนะสิ
ว้าวอุ้ยนวัตกรรม อุ้ยผมเข้าใจแล้วแล้วก็ตัดออกมาก็เสร็จเลยสิครับ
เมื่อก่อนใช้เครื่องเล็ก เสร็จก็เนี่ยสังเกตเส้นอีก
โอ้ยแล้วก็เอามาม้วนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเค แม่ผมอยากลองทำบ้างอะให้ผมทำอันไหนดีอะ
ก็ลองดูเพราะยังไม่ตัดนะแล้วจะลองเครื่องตรงนี้
อุ๊ย กลัวครับเอาเอาเป็นผมม้วนเป็นเป็นก้อนๆอย่างนี้ได้ไหมครับป้าจ๋าป้าสอนผมหน่อยนะ
โอเคทำได้เลย
จ้า
ต้องใส่ให้มันให้มันแบงบางบางบาง
ให้มันบางๆครับเอาพับไปเลยเหรอครับ
ม้วนม้วนไปเลยม้วนไปเลย
ม้วนไปเลย เนี่ยเหรอพี่ ยกแล้วก็สอด พี่ยก
ยกเก็บไว้ข้างใน ไว้ข้างล่างเลยไว้ข้างล่างเลยอ่า อ่า
อ่าอุ้ยดีขึ้นมีพัฒนาการครับอันนี้หนึ่งสอง
โอเค
ป้าครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เพราะว่าไม่เป็นไรค่ะ
นี่แหละครับคือเคล็ดลับความอร่อยนะครับของบะหมี่โบราณเมืองตรังนั่นเองนะครับอุ้ยขอบคุณครับ
บะหมี่โบราณ
เฮ้ยผมว่านี้สวย แล้วก็พันไปเงี้ยครับ เฮ้ย ได้แล้ว <laughs> อ๋อยังไม่ได้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้วัตถุดิบเป็นเส้นบะหมี่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเส้นบะหมี่นี้นะครับกลับไปให้เชฟเบลของเรารังสรรค์เมนูให้เรากินกันครับช่วงหน้าครับ พี่ผมเอาอีกได้ปะ นี่ของผมนะ นี่
ช่วงหน้ามาดูกันว่าบะหมี่จากเมืองตรังที่ผมเอาติดไม้ติดมือมาฝากเชฟเบลจะถูกรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูอะไรน่ากินขนาดไหนห้ามพลาดครับ
นั้นเราทำเป็นบะหมี่แห้งกันไหมครับ
ได้ได้ได้
แบบคลุกน้ำดำๆกินแล้วแบบซูดซูดกินง่าย
อืม
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพลฟู้ดโคคุกกิ้งสเปซครับพื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารและเชฟเบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟเบลครับแม่อยากจะบอกเลยว่าล่าสุดผมไปเที่ยวจังหวัดตรังมาครับไปที่อำเภอห้วยยอด
อ่าฮะ อ่า
นะครับซึ่งไปตามหาวัตถุดิบมาให้เชฟในวันนี้นะครับ
อะไรครับอะไรหมูย่างอ่า
บะหมี่บะหมี่ไข่อ่ะที่นั่นเนี่ยคือเขาทำเองกันสดๆวันต่อวันเลยครับเชฟ
ได้
อ่ะนี่คือบะหมี่ไข่ที่เราเอามาครับเชฟ
อ่าจุดเด่นมันคืออะไรครับ
จุดเด่นเนี่ยคือเขาทำสดๆกันทุกวันนะครับแล้วมันจะแบบเหนียวนุ่มอ่ะ
อ่าฮะ นั้นเราทำเป็นบะหมี่แห้งกันไหมครับ
ได้ได้ได้
แบบคลุกน้ำดำๆกินแล้วแบบ สูตรสูตรกินง่ายเอาไปเอาสูตรนี้ไปทำขายก็ได้
โอเค จริงปะ
อ่าใช่ไม่ต้องทำกินในบ้านอย่างเดียวอ่า
โอเค ได้ตั้งชื่อเมนูไว้บ้างหรือเปล่า
มันคือบะหมี่คลุกแซบที่เราจะทำวันนี้อ่า
ฮะ บะหมี่คลุกแซบ
ใช่ อย่างแรกเลยครับเราจะใช้ซอสหอยเชลล์ตามังกรสมบูรณ์สูตรลับจาก
ครับ วังมังกรครับสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือ
นี้
ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดไลฟ์ฟอร์ยู ดอท คอม ครับ
ซีอิ๊วดำเราจะใส่สองส่วนนะครับ
ครับ
เพิ่มสี ซอสปรุงรสนะครับสองส่วน
สองส่วนก็คือสองช้อนตามอัตราส่วนที่เรา
สองสองช้อนใช่ ตามอัตราส่วนใช่
เซตเอาไว้แล้วนะครับ
ซีอิ๊วขาวอีกสองครับ ซอสพริกอีกสี่ส่วนนะครับ
ครับอันนี้ตัวชูชูรสเลยชูกลิ่นค่วามความแซ่บ
ใช น้ำปลาหนึ่งส่วนนะครับ น้ำส้มสายชูอีกสามส่วนนะครับ
ครับ
จำได้ไหมเอ่ย
จำได้ครับ
จดจดเอาก็ได้เนาะเพราะว่าเยอะจริงๆ
ครับ ครับ
พริกป่นอันนี้ตามชอบนะครับ
ครับ
เราใส่ไปก่อนส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเติมเติมได้
ครับ เราชอบแซ่บครับ
แล้วก็น้ำเปล่าอีกสี่ส่วนครับผม
ทำขนาดนี้นี่เรากินกันได้ทั้งบ้านเลยไหมครับเชฟ
ใช่ครับใช่ครับถ้วยหนึ่งก็ใช้แค่สองสามช้อนเองครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตชิมก่อนนะครับ
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มันจะเป็นน้ำออกข้นๆหน่อยนะครับทุกคน
ผมว่าอร่อยแล้วพี่น้องอยากชิมไหม
อยากครับ
ได้เลย จะมีความแซ่บมีความเหมือนแบบ น้ำ ลวกกุ้ยช่าย
อ่า
น้ำกุ้ยช่ายอ่า
ใช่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 
แล้วเดี๋ยวตอนจบท้ายครับเราจะใส่น้ำมันงาน้ำมันงาเวลาโดนความร้อนกลิ่นมันจะหายไป
ครับ
ฉะนั้นเราต้องปิดไฟแล้วค่อยใส่น้ำมันงาตอนหลัง ระหว่างรอซอสเดือดเนี่ยเราจะรอตั้งน้ำลวกเส้นเลยนะครับ
ครับผม
พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยครับแล้วก็พักไว้ได้เลย
ครับ อ่า อันนี้เนี่ยก็คือมันค่อนข้างข้นมากครับทุกคนเนี่ยให้ดูตอนนี้ก่อนพอมันเริ่มเย็นมันจะเริ่มเซ็ตตัวอีกใช่ไหมครับ
ใช่มันจะข้นไปกว่านี้
นี่ครับนี่คือซอสของเรา
ใช่
เราต้องใส่น้ำมันงาตอนไหนครับ
ตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้โอเคครับ
เห็นไหมครับผมบอกแล้วให้เตือน หนึ่งส่วนนะครับสำหรับน้ำมันงา
ครับ เฮ้ยกลิ่นเปลี่ยนจริง เมื่อกี้เหมือนน้ำกุ้ยช่ายแต่ตอนนี้เป็นอีกแบบนึงแล้วอะ
ใช่ เหมือนอยู่ในภัตตาคารขึ้นมา
เออจริง เฮ้ยคุณเก่งว่ะ
หยิบหยิบเส้นดูเราก็จะรู้
เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนแต่ว่าต้องเท่
ต้องเท่
เสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ฮะ เสร็จแล้ว
ใช่
อุ้ย
จากนั้นพี่นนท์เราเอาน้ำมันกระเทียมเจียวกับกระเทียมเจียวเนี่ยใส่ลงไปก่อนเลยเพื่อให้ตัวเส้นไม่ติดกันนะครับ
ครับ เฮ้ยคุณเส้นดูเหนียวหนึบมาก
ใช่ ทีนี้ถ้าเราชอบรสจัดเราใส่เยอะได้เลยนะครับซอสที่เราเคี่ยวไว้
ครับ อุ๊ย นี่สินะ another level
Another level มากจากนั้นก็คลุกให้ทุกอย่างเข้ากันครับ
ครับ
เรียบร้อยจากนั้นเราก็ใส่เครื่องเคียงได้เลยครับอันดับแรกถั่วงอกครับผม หมูสับลวกนะครับ ลูกชิ้นนะครับ
ครับ มันได้ความรู้สึกเหมือนแบบเราทำเองที่บ้านได้สบายๆเลยนะเนี่ย
ถั่วคั่วนะครับเพิ่มความมันหน่อย
ครับ
พริกป่นชอบแซ่บเพิ่มได้เลย
โหดูดีจัด
ต้นหอมผักชีนะครับ เรียบร้อยครับบะหมี่คลุกแซ่บแห้งนี่
มันน่ากินมากเลยครับ มันดูน่ากินมากเลยเชฟ
บีบมะนาวแล้วเป็นแบบอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ผมว่ามันโอเคแล้ว
พร้อมนะครับอ่า
โอเค อุ้ย ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติมากครับ เอาละ
อืม
หืม นัวมาก
อร่อยมาก
นัวมาก คือผมชอบที่ว่าส่วนผสมทุกอย่างอ่ะ
อือฮึ
มันนัวมันลงตัวแล้วก็แบบด้วยความที่เป็นคนชอบกินเผ็ดเนาะ
อ่าฮะ
มันจะมี ความเผ็ดแล้วก็เผ็ดจากพริกป่นแล้วมันจะมีอีกพริกนึงอ่ะเป็นพริกจากซอสของเราอ่ะตามหลังมาอีกทีนึง
อือฮึ มันทำให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับคือเส้นที่เราเอามาครับมันนุ่มมากนี่แหละครับคือวัตถุดิบของเรานะครับก็คือบะหมี่ไข่จากเมืองตรังนั่นเองนะครับและทั้งหมดครับคือความอร่อยของคลับอร่อยของเราในวันนี้นะครับติดตามกันได้ครับกับรายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมเจอกันนะฮะทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง PPTV HD ช่อง สามสิบหก นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เคล็ดลับคลับอร่อย by อำพลฟู้ด สำหรับใครที่เห็นเชฟเบลทำบะหมี่คลุกแซ่บวันนี้ แล้วอยากเอาไปทำตามกันบ้าง
นั้นเราทำเป็นบะหมี่แห้งกันไหมครับ
ได้ได้ได้
แบบคลุกน้ำดำๆกินแล้วแบบซูดซูดกินง่าย
วันนี้เชฟเบลมีเทคนิคลวกเส้นให้ออกมาไม่เละติดกัน กินอร่อยกำลังดีมาฝากกันค่ะ
ก่อนที่เราจะลวกเส้นเดี๋ยวเราจะต้องล้างแป้งที่อยู่บนเส้นก่อนนะครับ
เราค่อยไปที่น้ำร้อน
ใช่
พอเส้นใสให้เอาคลุกด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวทันทีค่ะ เท่านี้เส้นก็จะออกมาเหนียวนุ่มไม่ติดกันเป็นก้อนแล้วค่ะ
เฮ้ยคุณเส้นดูเหนียวหนึบมาก
ใช่
กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อย เทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
นัวมาก
อร่อยมาก
นัวมาก